แตกบ่บัดนี้
แล้ว
บ่แตกอีก
เสียงดังปุ๊บอ่ะ เออ บุนาบุนาเราสิไปผู้สาผู้น่ะ พนานาทางป้านานาเออทั้งนาอันน่ะ
อุ้ยสี
หัวสาเนี่ย
ตกใส่หัวกัน
โอ้ โบ ให้พ่อแม่เราอยู่ไหนจ้ะ
เรียบร้อย
โอ้ยมึงเปลี่ยนมือเอาเว้ย
ตามกิน
แม่พ่อ
แม่ข้างนอก ตามลาวคน หมูเสียนี่นะ
เนี่ยแต่ต้นขาพอดีนะตัดต้นขาลงใส่ไป
เป้ง เป้ง
เอาเขาเอาเขา
ไม่พอได้เยอะไหมคุณเองได้เยอะไม่พอ
เอาเขาเอาเขากล่องมาเลย
มันตัดมันไม่คุณเองกัน
มันตัดเลย ตัดแล้วนี่มันตัดแล้ว
ตัดอีก ไม่บอกท่านก็ได้ไปตัดห้องห้อง ได้ท่าน
เขาตีแต่มันสั้นน่ะนะ
บอกใช่หรอไม่นะ
สี่ตัว สี่อันสี่อัน รุ่นนี้คือสั่นข้อมูลกันรุ่น ตัดออก ตัดออก
ตัดออกเอา
เบื้องหนังระบาดทางคุณบัดนี้
เอานอกขวนมันแบบนี้ตามแบบนี้ไผจะไปฟันได้ให้มันผู้เดียวนั่นแหละ
พอดี ข้างหลังเจ้าพอดี
เออไปเมื่อเฮาไปเนี่ยเอาขวนก็ได้ฮะรักษาเอาเลย เอามารักเอาเลย ครับผม เออคือเป็นไปเมื่อบัดนี้เฮา
ไม่ใช่